Kiddy Time ค่ะ
อ่านี่ต้อนรับน้องๆนะครับจากรายการ Kiddy Time ครับสวัสดีครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสัดีค่ะ
บ คือรายการ Kiddy Time เนี่ยนะฮะก็ออกอากาศทางช่อง
อืม
ห้า ของเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะฮะเป็นประจำทุกวันเสาร์ห้าโมงเย็นแล้วน้องๆวันนี้เราเชิญมา เจ็ด คนด้วยกันทั้งเจ็ด
อ่า
คนก็เป็นส่วนหนึ่งของรายการ Kiddy Time
ใช่
เออ
ให้แนะนำตัวทีละคนดีกว่าคุณพี่เริ่มจากฝั่งนู้นก่อน
เออ อ่า ตรงนี้ก่อนนะน้องไกล
ผมชื่อเด็กชายเกรียงไกร รัก นามสกุลโปร่งเจริญ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการครับ
อื
เออ
มความสามารถพิเศษของนายคืออะไรครับ
ตีระนาดเอกครับ
โอ้โหฝึกระนาดเอกมานานหรือยังครับ
สี่เดือนนะ
สี่เดือนสี่เดือนก็สามารถตีระนาดเอกได้ตอนนี้ได้กี่เพลงแล้วฮะเออโอ้ไม่มีไม่ไม่ไม่มีสักเพลงเลย
ไม่มี เอ่อ ตีได้ฮะตีได้หลายเพลงเลยฮะแต่จำ
อ่าตีนะ หลายเพลงอย่างเช่น
จำไม่
ค้างคาวกินกล้วยตีได้ไหม
ไม่ได้ฮะ
อ๋อ
ได้แต่เพลง
ป้านึกได้แต่เพลงนั้นไงลูก
ได้แต่เพลงพื้นฐาน
เพลงพื้นฐานอย่างเช่น
แขกประเทศ พม่าเขว พม่า พม่าเขวออกทะเลโขง
โอ้เยอะนะ
เออ
แล้วแล้วเมื่อกี้ถามว่าได้กี่เพลงบอกว่าไม่ได้สักเพลงเลยแต่พอถามว่าได้เพลงแล้วมาโอ้โหได้เต็มเลยอ่ะโอ้นายนี่ตลกอีกแล้วเออมา Kiddy Time สนุกไหมรายการ Kiddy Time
สนุกครับ
เออหนูทำอะไรในรายการบ้างที่เป็นรายการเกี่ยวกับเด็ก
เอ่อ มาตีระนาดเอกครับ
อ๋อก็เป็นรายการที่ทำให้เด็กๆเนี่ยมีความสามารถพิเศษอะไรก็มาโชว์กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่ามีช่วงทำอาหารมีช่วงสันทนาการน้องๆก็จะได้โชว์กันใช่ไหม
อ๋อเหรอ อ่า
ใช่ครับ
อ่า
อ่ะไปต่อกันดีกว่าค่ะสาวน้อยด้านข้างของเรา
อ่านี่ครับอ่ะถือไมค์เลยลูก
แนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลชยาชัยชื่นบุภาค่ะ น้องชื่อเล่นชื่อน้องแก้มใสค่ะ อายุสิบปีค่ะ อยู่โรงเรียนเซนต์แมรี่ค่ะ
ความสามารถพิเศษอะไรคะ
ร้องเพลงแล้วก็เล่นไวโอลิน แล้วก็เต้นได้นิดนึงค่ะ
โอ้ร้องเพลงไวโอลินเต้นได้ด้วย
อะไรนะคุณพี่ อ๋อทำได้หลายอย่างเลย
เออ
เอ๊ะ
เดินแบบก็ได้
เดินแบบก็ได้เหรอคะ
จริงเหรอคะไหนไหนโพสโพสนิดนึงลูกโพสออกทีวีให้พี่ดูหน่อย
อ่าโพสยังไงโพสยังไง เออนี่เอาเอากล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้กล้องกล้องนี้กำลังกล้องกล้องนี้กล้องนี้จับหนูอยู่กล้องนี้จับหนูอยู่นะอ่าหนึ่งสองสามโอ้โหโอ้โห
อ่า ก็ก็ อ่ะ อ่ะ นี่ อ่า
อือหือ
หลากหลายเนอะความสามารถเด็กเดี๋ยวนี้ความสามารถเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ
หลากหลาย ในรายการหนูทำอะไรบ้าง
ในช่วง Kiddy Talk สัมภาษณ์พี่เด่นคุณค่ะ
โอ
โอ้
เป็นพิธีกรสัมภาษณ์ด้วย
้
ค่ะ
ยากไหมเป็นพิธีกรสัมภาษณ์อ่ะ
ยากนิดนึงค่ะ
ตรงไหนยากยากตรงไหน
ตรงจำบทจำไม่ค่อยได้ค่ะ
อ่าเออจำบท
อ๋อ
เห็นไหมไม่ไม่เป็นไรป้ายายไหมเขาก็ลืมบทบ่อย
<laughs> ป้าก็เน้นตลกเอาลูกเน้นหัวเราะใส่
เออก็ตลกไปแล้วก็อ่าสมมติลืมบททำไงยายไหม
ลืมบอกจะอุ้ย <laughs> เออ acting ก็มา
อ่าจำไว้นะลูกเวลาสมมติลืมบทลืมบททำยังไงน้ายายไหมสอนมาทำยังไง
ลืมทำไงนะ
อุ๊ย
เอ้ย
เออ
เก่งมากลูก
โอเค
เออ
ต่อกันดีกว่าค่ะหนุ่มของเราข้างๆสวัสดีครับน้องอะไรครับ
สวัสดีครับ น้องไม้ครับ
โอ้ชื่อจริงนามสกุล
ชื่อจริงอัจฉริยะจิตรหงษาพรครับ
เออโรงเรียน
โรงเรียนสิริวิทยาลัยสังกัดเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายครับ
ทีนี้ความสามารถส่วนตัวเป็นคนชอบอะไรกีฬาร้องเพลงเล่นดนตรี
ชอบเล่นกีฬาครับ
โอ้
เล่นอะไรครับ
กลองยาวครับ
เดี๋ยวก่อน
คนนี้ตลกนะเนี่ย
เดี๋ยวคุณน้อง
ฮะน้องไม้นี่ตลกนะ
กีฬามันฟุตบอล
ชอบเล่นชอบเล่นกีฬา
อ่ะเล่นอะไรครับ
เล่นอะไรครับเล่นกองยาวครับเออ
เอ้ยคุณเนี่ยเขาได้สะบัดมือไงคุณ
เออ
เขาได้สะบัดมือสะบัดแขน
เออ ลุงว่าเราไปเป็นตลกดีกว่าเออ
เล่นในรายการน้องไม้ทำหน้าที่อะไรครับลูกเล่นโชว์อะไร
เคยเป็นพิธีกรมาสองครั้งครับ
อ๋อ
โอ้สัมภาษณ์ใครสัมภาษณ์ใครพิธีกรอะไร
ไม่ได้สัมภาษณ์อะ
เออเป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นพิธีกรตอนครั้งที่หนึ่งก็คือที่เชียงใหม่สวนสัตว์ซาฟารีครับ
อ๋อพาเที่ยวเชียงเชียงใหม่พาเที่ยวสวนสัตว์ โอ้สนุกไหมสนุกไหม
สนุกครับ
ชอบสัตว์อะไรที่สุดวันนั้นที่ไปจำได้ไหม
จำไม่ได้แล้ว
อ๋อ
เออทีนี้ขอฟังตัวเล็กหน่อย
เออเออเออ
ตัวเล็กฝั่งนี้พลังคอมแล้ว ตัวเล็กสุดของเรานะคะเล็กจิ๋วแต่แจ๋วน้องยานินลูกยาริน ยารินอายุเท่าไหร่คะ อายุเท่าไหร่กี่ขวบแล้ว
สี่ขวบค่ะ
สี่ขวบยารินทำอะไรเป็นบ้างลูก ร้องเพลงเต้น
ร้องเพลง
อ่ายารินร้องเพลงได้นะจ๊ะคุณพี่
โอ้โห
แล้วเต้นได้ไหม เต้นได้ไหมคะ เต้นได้และในรายการลูกเวลาที่หนูออกรายการอย่างเงี้ยกับพวกพี่ๆเขาหนูทำอะไร
เล่น
เล่นอ่า
เล่นทำเค้กทำเค้ก
ทำเค้กไหม ทำเค้กด้วยแล้วทำอะไรอีกคะ
ทำทหาร
ทำทหาร
โอ
อ๋อแล้ว
้ ทำอาหาร
ทำอาหาร
เดี๋ยวตีเดี๋ยวขอตีป้าเลยป้าเขาก่อนป้าบอกว่าทำทหาร ทำอาหาร
ไม่ฉันกำลังคุณผู้ชมใหม่กำลังจะตอบว่าที่น้องเขาทำทหารนี่คือพับตุ๊กตาเป็นทหารเหรอหรืออะไร
<laughs> โอ
หรือ ทำอาหารทำอาหารอะไรลูกทำขนมใช่ไหม
้
คัพเค้กเหรอคะอ๋อปกติชอบกินหรือว่าชอบทำลูก
ชอบทำ
อ่าชอบทำวันหลังทำมาฝากลุงเป้ด้วยนะ
เออสี่ขวบนี่ทำคัพเค้กเป็น เพราะว่าในรายการก็จะมีมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำกันทำคัพเค้ก
เออ
อ๋อ Kiddy Can Cook อ่ะช่วงนี้ไงเอ
อ่าเออใช่ใช่
อ นี่เออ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 แล้วก็มีเต้นด้วย นี่ น้องยารินนะครับ
อ่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวไปคนต่อไปดีกว่าอย่าลินลูกใจเย็นๆนะอ่ะ
โอเค อ่า
มาด้านนี้ค่ะของใหม่บ้างน้องนาอีฟค่ะสวัสดีค่ะนาอีฟถือไมค์เลยลูกแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมดาราโพกองสุข ชื่อเล่นชื่อน้องนาอีฟอายุหกปี
อ่าอายุหกขวบนั่นเองนาอีฟนาอีฟหนูมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างลูก
เดินแบบค่ะ
เดินแบบ
เดินแบบ
ชอบเดินใช่ไหมคะชอบเดินแบบใช่ไหมเออ
ไหนโพสโพสโพส
โพสโพสโพสให้พี่ดูหน่อย อันนี้อื
อือหื
มเอาอีกนิดนึงจิกจิกกล้องนิดนึงลูกด้านหน้าจิกกล้องเชิดเชิดหน้าอ่าหมวยอินเตอร์
อ อ่ากล้องไหนกล้องไหน อ่ากล้องนู้นกล้องนู้นกล้องนู้นชี้ชี้ให้น้องดูหน่อย กล้องซ้ายสุดลูกกล้องซ้ายสุด อ่าเออจิกให้กล้องแตกเลยเออแนะนำตัวแบบมิสแกรนให้ให้น้าฟังหน่อยสิอ่าจิกกล้องด้วยจิกกล้องด้วย
อ่า งงอยู่มันจะเป็นมิสแกนนาอีฟอะไรอย่างเงี้ยลูกลองลองลอง
เออ
<laughs> อ่ะเขาถนัดเดินแบบเขาไม่ถนัดจริตเรา
อ๋อ
แล้วปกตินอกจากเดินแบบหนูทำอะไรได้อีกไหมลูก
รำค่ะ
รำด้วย
รำ โอ
แล้วในรายการนี้คือทำหน้าที่อะไรคะ
้
เดินแบบ
อ่าเดินแบบเป็นซูเปอร์โมเดล
ชวนน้ำไหมไปรำด้วยน้ำไหมเขาเป็นนางรำ
ใช่
ไหนลองนิดนึงดิน้ำไหม
แต่ยกท่อนแขนบ้างไม่ได้แขนย้อย
อ๋อ
<laughs> แขนเริ่มย้อยอ่ะต่อไปเลยดีกว่าค่ะน้องปรางค่ะแนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพันวรจิตภักดี ชื่อเล่นชื่อปราง อายุเก้าขวบ อยู่โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถมค่ะ
โอ้โหเรียนเก่งนะเนี่ยสาธิตจุฬาปอะไรลูก
ป สี่ ค่ะ
อ่า
ปสี่กำลังจะขึ้นปห้า
ไม่ใช่
<laughs> เอาไม่
เขาปสี่อยู่คุณอย่าเพิ่งข้ามขั้นไม่ได้
ปสี่ปสี่
<laughs> อ่ะน้องปรางความสามารถพิเศษหนูทำอะไรได้บ้างทำอาหารร้องเพลงเต้นอะไรอย่างงี้ไหม
รำไทยค่ะ
รำโอ้นี่สาวรำนะเนี่ย
อ๋อ เห็นบอกว่ารำไทยนี่ไม่ใช่รำไทยแบบธรรมดานะเขาชื่อรำเลยนะคะลำลำเปิงลำปางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังไงอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ
เออเป็นยังไงอ่ะ
เป็นรำประจำจังหวัดลำปางค่ะ
อ่า
อ๋อหนูคนลำปางเหรอลูก
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่
แต่ว่าชอบทางด้านนู้น <laughs> ฉันชอบนะเวลาเด็กอ่ะเขาเขามีความใส่ซื่อ
เออ
เออดีแต่ว่าเป็นทำเป็นคุณแม่สนับสนุนด้านนี้ให้รำตั้งแต่เด็กเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนตัวชอบรำไหมหรือชอบเต้น
อืม
ชอบรำค่ะ
ดีมากอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเอาไว้นะคะอ่ามา
เออ ครับ
หนุ่มหล่อคนสุดท้ายของเราวันนี้
เออ
สวัสดีครับ น้องฮัตบีเด็กชายกรลิศสังทองอายุ สิบเอ็ด ปีครับกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านสันกำแพง ชั้นป ห้า ครับ
ชั้นปห้า
ฮาร์ดบีทปห้าแล้วฮาร์ดบีทลุกอย่างเรานี่ต้องเดินแบบไหมความสามารถ
ครับ เดินเหมือนกันครับ
หรอมีอะไรบ้างครับ
โอ้โห
มีคีตะมวยไทย
โอ้โห
ลำดาบครับ
โอ้โห
โอ้โห แต่แต่ผมเห็นแววของน้องฮาร์ทบีทนะ น่าจะเป็นนักร้องได้นะ
เออ
ดูการถือไมค์นะ
โอเคคุณลึกล้ำปกติร้องเพลงไหม
อ่าเห็นไหม
ไม่ร้องครับ มีแต่แรป
มีแรป
ฮะ
สักนิดหนึ่งเขาเขาบอกเขาไม่ร้องเขามีแต่แรป
โอ้โหไม่ร้องแต่แรป
แรปโชว์ แรปโชว์สักนิดหนึ่ง
อ่ะมาอ่ะอ่ะนี่แดนเซอร์มาสองคนเนี่ยอ่ะมา
อ่ะ
มาแดนเซอร์อ่ะ
แรปเลย
อ่ะวงเป็นวงไปอ่ะลงมาข้างล่างอ่ะมา
ไหนแรปหน่อยพร้อมไหมเด็กๆอ่ะแรปเลยหนึ่งสองสาม
อ่ะนักร้องนำไป อ่ะ
แรปไม่ได้ครับ
อ้าว
เอา
<laughs> ทำไมอะลูก
อืมไม่มีเพลงประกอบครับ
น่ะ
เอาไม่มีเพลงอืม
อ๋อ
ไม่ใช่ beatbox ครับ
น้องน้องรายการนี้เขาตลกนะ น้องน้องน้อง
ไม่
Kiddy Time เขาตลกอ่ะ
ลุง ลุงปล่อยแก่เยอะเกินไปแล้วลุง อ่ะเป็นว่านะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ชมอยู่แล้วก็อยากให้เด็กๆมีความสามารถแบบนี้เนาะรายการ Kiddy Time นะคะก็เป็นหนึ่งรายการที่เปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยเขาได้โชว์ความสามารถนั่นเองค่ะฝากติดตามด้วยนะคุณผู้ชมวันเสาร์ห้าโมงเย็นนะคะทางช่องห้าของเรานี่เองก็หลากหลายความสามารถเนาะอันนี้ก็คือความสดใสของเด็กๆนะคะดี
ขึ้นมาลูกขึ้นมา ใช่ ใช่ใช่ เออเข้าใจนะคุณพ่อคุณแม่ก็มักจะให้เด็กๆมีเวทีได้ทำกิ่จกรรมได้แสดงออกความสามารถของตัวน้องๆเองนะครับรายการ
ชอบ ใช ค่ะ
Kiddy Time ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางวันนี้เราก็เชิญน้องๆบางส่วนมาเท่านั้นนะครับ
เนาะ ใช่ค่ะ
มาออกรายการ The People Show ของเราด้วยวันนี้ขอบพระคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณน้องๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะยาลิน
สวัสดีครับอ่าช่วงนี้พักโฆษณาก่อนครับพักโฆษณาหน่อยพักโฆษณาครับ
ค่ะ
พักโฆษณาครั
เย
บ
โอ้โห
้
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้ววะมาแต่ของเขาของเราไม่มาตาลา หุยมาโฮฮิว ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีลูกสาวมาแลกลูกเขยเอาอะเอาเอ๋ยลูกเขยกองยาวตาลา หุย มา โฮฮิว
ยองยองยองตาวันโศกลำแสงแจ้งแล้วหันใส ดังแก้วที่ปลายถาดเจ้าลำปางหลวง ปะ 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 ขอกองพระตีปะตึงตึง ตะลอซอซึงอันที่กองสีตึงที่ตึงนงเนงหัวเชิงก็ฟ้อนกันสีไผสีมันสีมดตอนเต็ง ง่อมใจห้ามเพลงก็กึดลำเปิงลำปาง
เราไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อซ้ำอาย เอาได้บ่ละนาง เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโย โย พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจนถึงบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปนำพี่บ่ละน้อง
Kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't. Built a home and watched it burn. Mm, I didn't Leave you. I didn't wanna lie. Started to cry, but then remembered I I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, see things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my own head. Yeah, I can love me better than you can. Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I